สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกับณัชชานะคะ เช่นเคยนะคะณัชชาจะพาไปชมค่ะ รถยนต์ฟอร์ดค่ะ พร้อมชุดแต่งเท่ๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นอะไรนะคะ ไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะแล้วรถที่ณัชชานะคะ จะพาชมในวันนี้นะคะ ก็คือคันนี้นี่เองค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นรถกระบะแคปนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ขออนุญาตอธิบายถึงรุ่นก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ แล้วก็เป็นขับ สี่ ด้วยนะคะ ขับ โฟร์ wheel ได้เลยนะคะ ลูกค้าราคาขายนะคะ เพียง แปดแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ค่ะ แรงม้านะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดค่ะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวณัชชานะคะจะพาชมนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถกระบะแคปสีดำค่ะ ว่าติดตั้งอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากนะคะไฟนะคะ ไฟเดิมเลยนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ สว่างสุดๆแน่นอนนะคะ ลูกค้า แล้วก็ณัชชานะคะ ติดตั้งนะคะ ชุดครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านให้ค่ะ แล้วก็มีคำว่า Ranger นะคะ สีแดงตัดด้วยนะคะ ลูกค้า ส่วนกระจังหน้านะคะ จากกระจังหน้าเดิมนะคะ ที่เป็นโลโก้ Ford นะคะ ก็เปลี่ยนนะคะเป็นกระจังหน้านะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำด้านนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเพิ่มความสปอร์ตอ่าทำสีตรงนี้ค่ะ เพิ่มนะคะ ให้เป็นสีแดงนะคะทำให้รถเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีค่ะแบบเหมือนไฟหรี่นะคะ หรือมันเป็นไฟ แอล อี ดี อะค่ะ ลูกค้ามาให้ด้วยนะคะ สามจุดนะคะ เวลาเนี่ยค่ะ อันนี้ณัชชาเปิดไฟไว้นะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นไฟสีเหลืองแบบนี้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าเวลาเราดับเครื่องยนต์นะคะ มันก็จะให้อารมณ์สปอร์ตมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไฟนะคะ เขาก็จะเป็นแบบคม smoke ค่ะ แบบมองไกลๆเนี่ยก็ดูดีมากๆเลยค่ะ ลูกค้า ส่วนด้านหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะก็ถอดเดิมนะคะ เซ็ตกันชนหน้าเดิมออกหมดเลยนะคะ ติดตั้งค่ะเป็นชุดกันชนหน้าเหล็ก HAMER นะคะ ลูกค้าแบบว่าให้อารมณ์แบบออฟโรดสุดๆนะคะ แล้วก็เท่สุดๆด้วย ติดเป็นแบรนด์ แบรนด์แบบดังเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับห่วงลากจูงค่ะ สองห่วงด้วยนะคะ เป็นสีแดงค่ะ ลูกค้า ส่วนตัวนี้นะคะที่ติดตั้งเพิ่มนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยจริงๆเลยนะคะ ลูกค้าก็คือตัวนี้นะคะก็จะมีวินลากรถด้วยนะคะ วินลากจูงนั่นเองนะคะ ลูกค้าจะติดตั้งอยู่ตรงข้างด้านล่างตรงนี้นะคะค่ะ ก็คือว่าลูกค้านะคะออกไปนะคะออฟโรดได้เลยนะคะ ตัวนี้แบบพร้อมลุยแบบสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟนะคะรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เขาจะมีไฟตัดหมอกให้อยู่แล้วนะคะ แต่ที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ เขาก็จะติดตั้งเป็นไฟส่องสว่างเพิ่มเติมให้นะคะ ก็คือถ้าลูกค้าแบบว่าไปเที่ยวเนี่ย ก็คือมั่นใจได้นะคะ ว่าสว่างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวณัชชานะคะจะพาชมข้างตัวรถกันค่ะ ค่ะมาถึงข้างตัวรถแล้วนะคะ ข้างตัวรถนะคะที่ณัชชาติดตั้งไปให้นะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อค่ะ สีดำด้านนะคะ ขนาด หก นิ้วค่ะ ลูกค้ามาพร้อมกับหมุดสีเงินแบบนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าเวลาติดตั้งหมุดนะคะ เราจะไม่ได้เจาะไปกับตัวรถนะคะ เวลาลูกค้าถอดออกเนี่ยรถก็จะไม่เป็นรูนะคะ ลูกค้าสามารถถอดออกได้เลยค่ะ ส่วนแม็กยางค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กนะคะ ลายยอดฮิตเลยนะคะ ลูกค้าจะเป็นลายดอกไม้ค่ะ ลูกค้าที่ลูกค้านิยมติดตั้งกันนะคะ เพราะว่าเวลาขับบนท้องถนนนะคะ ก็จะดูสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่านี่ค่ะ สีของ แม็กละแม็กแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดกันกับสีเงินด้วยค่ะ เวลาวิ่งบนถนนอย่างที่ณัชชาแจ้งไปเนาะมันก็จะมีแบบอารมณ์แบบสปอร์ตออฟโรดแบบเท่มากๆเลยค่ะ ลูกค้า โดยขนาดของแม็กนะคะอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะ ลูกค้าส่วนหน้ายางนะคะของคันนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า เป็นหน้ายางนะคะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ลูกค้า แล้วก็เป็นยาง Hankook นะคะ เอ ที สอง ค่ะ เป็นยางคุณภาพดีนะคะ แล้วก็ลายสวยมากๆด้วยนะคะ ลูกค้าณัชชาก็แนะนำนะคะยางตัวนี้นะคะ หรือว่าลูกค้านะคะสนใจนะคะเป็นแม็กลายอื่นนะคะ หรือว่ายางยางรุ่นอื่นนะคะ ก็แจ้งณัชชามาได้เลยค่ะณัชชาก็พร้อมให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็มีตัวอย่างนะคะ พวกลายแม็กนะคะ ให้ดูด้วยค่ะมากมายเลยค่ะ ส่วนนี่ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแก้มนะคะ โลโก้แก้มนะคะ ตัวนี้เขาจะบ่งบอกนะคะ ว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็น หก สปีดนะคะ ลูกค้า แล้วก็รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เอกลักษณ์เด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่กระจกมองข้างนะคะทำให้รถนะคะ เวลาเราเลี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ รถทางตรงนะคะ ก็จะเห็นเรานะคะ ได้อย่างชัดเจนค่ะ ลูกค้า ส่วน ตรงประตูนะคะณัชชาก็ติดตั้งค่ะ กันสาดไปให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้เลยค่ะเส้นสีดำด้วยนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ถึงจะเป็นกระบะแคปนะคะ ก็ติดตั้งค่ะเบ้ากันรอยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เวลาลูกค้าใช้งานนะคะ รถนะคะก็จะได้ไม่เป็นรอยง่ายนะคะ เกิดที่เกิดจากการเล็บเราหรือว่ากุญแจเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ค่ะด้านท้ายนะคะ ตรงนี้เนาะก็จะเป็น roll bar นะคะ ตัวนี้จะติดตั้งเป็น roll bar ของ HAMER เช่นกันนะคะ ลูกค้าจะเป็นแบบแนวสปอร์ตหน่อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเขาจะมีไฟเบรกหลังด้วยนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นสีดำนะคะที่แบบดูดุมากๆเลยนะคะ ลูกค้า อ่าลูกค้าอาจจะสังเกตนะว่าไม่ได้แปะลายสติกเกอร์เลยนะคะ แต่ว่าถ้ามองรวมๆนะคะ ก็ดูแบบหล่อดูเท่มากๆเลยเช่นกันนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวณัชชานะคะจะพาชมนะคะด้านท้ายตัวรถกันค่ะ ค่ะแล้วอย่างที่ณัชชาแจ้งไปนะคะว่า roll bar เหล็ก HAMER ตัวนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับไฟเบรกหลังด้วยที่ roll bar นะคะ ลูกค้าทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยบนท้องถนนเนี่ยปลอดภัยมากเลยนะคะ เพราะว่าคันรถคันข้างหลังนะคะเขาก็จะเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะคะ ลูกค้าส่วนไฟท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟท้ายเดิมเลยนะคะ ลูกค้าแต่ว่า เพิ่มความดูดีให้กับไฟท้ายคู่นี้นะคะ ก็คือว่าณัชชาติดค่ะชุดครอบไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดเข้าไปค่ะ ให้เกิดแบบขอบนะคะ ตรงไฟท้ายค่ะทำให้แบบรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นทำให้แบบดูดีมากๆเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนไฟท้ายเลยนะคะ ส่วนกันชนท้ายค่ะของเดิมนะคะ ถอดออกนะคะ ลูกค้าติดตั้งนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กค่ะ แบรนด์ HAMER อีกแล้วนะคะ ลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นแบบแนว HAMER รอบคันเลยนะคะ ลูกค้า กันชนท้ายตัวนี้นะคะ คุณภาพดีค่ะ แข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นทรงที่แบบสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าแบบเขาจะเก็บมุมได้อย่างสวยงามแบบนี้นะคะ ลูกค้าแล้วเขาก็จะมีนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีค่ะเซ็นเซอร์นะคะ ด้านท้ายให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้า แต่ว่าที่มาพร้อมกันกับกันชนท้ายตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีห่วงลากจูงค่ะ อีกแล้วเนาะมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะคันนี้นะห่วงลากจูงสีแดงมาให้ด้วยค่ะ ลูกค้าก็สามารถลากจูงได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่พอนะคะ แจ้งณัชชาได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะติดตั้งเพิ่มไปนะคะ ไม่ได้มากับเซ็ตกันชนท้ายนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มไปเนาะลากเรือลากรถได้เลยนะคะ แข็งแรงยิ่งกว่าห่วงลากจูงสีแดงเข้าไปอีกค่ะ ลูกค้าใช้งานได้เลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็จะติดตั้งนะคะกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ แต่ว่าณัชชาบอกก่อนค่ะคันนี้ค่ะ ไม่ได้ติดตั้งแค่กล้องมองหลังนะคะ ที่รีวิวมานะคะทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้ามีกล้องนะคะ รอบคันเลยค่ะ เป็นกระบะแคปที่มีกล้องรอบคันเลยนะคะ ลูกค้า จะเป็นมุมมองแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวณัชชานะคะ จะพาชมในรถกันค่ะ ค่ะมาถึงภายในรถกระบะแคป เอ็กซ์ แอล ที คันนี้แล้วนะคะ ลูกค้าห้องโดยสารนะคะ ถึงว่าจะเป็นกระบะแคปนะคะ แต่ว่ากว้างมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารถกระบะแคปของ Ford นะคะ สามารถนะคะ เปิดประตูได้สุดเลยนะคะ ลูกค้าทำให้นะคะ ลูกค้าค่ะเวลาขึ้นลงนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็สะดวกมากๆเลย หรือว่าต้องการจะวางของนะคะ ก็สามารถขึ้นลงได้อย่างง่ายดายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวณัชชานะคะ จะสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่าข้างในนะคะ มีอะไรน่าสนใจอีกบ้างค่ะ ค่ะ ขอเริ่มจากพวงมาลัยนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะณัชชานะคะใช้มือเดียวค่ะ ก็สามารถขับได้เลยนะคะ ลูกค้า เพราะพวงมาลัยนะคะ เบาสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าเวลานะคะที่ลูกค้าขับรถเร็วนะคะ พวงมาลัยนะคะ เขาก็จะหน่วงนะคะ ให้อัตโนมัติเลยนะคะ ลูกค้าดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็ให้มาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มนะคะ ควบคุมความบันเทิงนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ หรือว่าปุ่มนะคะที่ควบคุมหน้าจอรถด้านหน้านะคะ แบ่งแยกได้อย่างชัดเจนนะคะ อยู่ที่ขวามือนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะมี Cruise Control ด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการความสะดวกสบายนะคะ ล็อกความเร็วไว้ได้เลยค่ะ รถนะคะเขาก็จะขับเคลื่อนให้อัตโนมัติเลยค่ะ ความเร็วตามความเร็วที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วก็เพียงแตะเบรกเท่านั้นนะคะ ระบบนี้ก็จะหยุดทำงานค่ะ ลูกค้าง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีนะคะลำโพงนะคะมาให้ถึงสองตัวนะคะ ตรงนี้กับตรงนี้เลยค่ะทำให้นะคะเรานะคะ อ่าไมค์นะคะ <laughs> แล้วรุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีไมค์นะคะมาให้ถึงสองตัวเลยนะคะ ลูกค้ามีตรงนี้กับตรงนี้นะคะทำให้เวลาลูกค้านะคะ ใช้นะคะระบบสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ก็ได้ยินเสียงอย่างชัดเจนแน่นอนนะคะทำให้ระบบทำงานได้เต็มที่แน่นอนค่ะลูกค้า แล้วก็หน้าจอนะคะรุ่นนี้นะคะ จากจอเดิมค่ะณัชชานะคะ เปลี่ยนค่ะเป็นจอ Android ให้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ อย่างที่ณัชชาแจ้งไปนะคะ พิเศษมากๆเลย เป็นกระบะแคปที่มีกล้องรอบคันนะคะรถราคาไม่ถึงล้านค่ะ แต่ณัชชาจัดให้นะคะ แบบราคาท็อปๆเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าจอนี้นะคะทำอะไรได้บ้างค่ะ ค่ะจอ Android ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถนะคะเข้าไปนะคะที่หน้าแอปต่างๆได้เลยนะคะนี่ค่ะลื่นมากๆเลยนะคะ หรือว่าต้องการนะคะโหลดแอปอะไรเพิ่มนะคะ จากที่ไม่ได้ติดตั้งไปให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถโหลดได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้นะคะแผนที่ได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าก็เชื่อมต่อค่ะบลูทูธนะคะ แล้วก็ปล่อย Hotspot Wi-Fi นะคะ ก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ปกติเลยค่ะ แล้วก็มีแผนที่นำทางมาให้แล้วด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็อย่างที่ณัชชาแจ้งไปนะคะนี่ค่ะ กล้องรอบคันนะคะ ลูกค้าสะดวกมากๆเลยนะคะอันนี้เนาะเราอยากดูนะคะเป็นแบบ ทรี ดี นะคะนี่ค่ะเขาก็จะมีมุมมองนะคะมาให้เลยเนาะเป็นแบบนี้ให้เลยเนาะหรือเราเนี่ยอยากจะขยับดูนะว่าเป็นยังไงบ้างเงี้ยค่ะ ก็กดได้เลยค่ะ หรือว่าอยากจะดูเฉพาะกล้องหน้านะคะ ก็จะแสดงให้ค่ะ หรือว่ากล้องท้ายนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่นะเราก็จะมีแบบนี้ให้ด้วยค่ะ ก็คือเรากดได้เลยค่ะ ลูกค้ามีแบบหลายมุมมองเลยค่ะอันนี้ก็จะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าสะดวกมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แจ้งณัชชามาได้เลยนะคะ ว่าจะต้องการติดตั้งกล้องรอบคันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถกระบะนะคะ ดีๆสักคันนะคะณัชชานะคะก็ขออนุญาตนะคะ แนะนำนะคะเป็น Ford Ranger เลยนะคะ ลูกค้ามีรุ่นนะคะให้เลือกมากมายเลยค่ะ แล้วก็ณัชชานะคะ พร้อมนะคะทำข้อเสนอดีๆให้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ณัชชาด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ